ว่าแล้วนะคะว่ามันต้องมีอะไรค่ะ หลังจากล่าสุดนะคะ น้องลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ เพิ่งจะมาอัปเดตนะคะ Instagram ส่วนตัวค่ะ เป็นภาพภาพนี้นะคะ ที่เธอถ่ายคู่กับผลิตภัณฑ์ของ Moonshot ค่ะ แหมก็เรียกได้ว่านะคะ ห่างหายนะคะ จากการโพสต์ภาพนะคะ ทาง ไอ จี มาพอสมควรค่ะ มีแต่รูปของน้องหมาน้องแมวนะคะ เอามาให้บลิงค์นั้นชื่นใจนะคะ และล่าสุดค่ะ เธอก็เพิ่งมาอัปเดตนะคะ รูปภาพนะคะ ถ่ายคู่กับลิปสติกนะคะ ของทาง Moonshot ค่ะ และแน่นอนค่ะ ก็เลยต้องไปสืบข่าวนิดนึงนะคะ ว่า เอ๊ะ วันนี้มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ ก็อย่างที่เห็นค่ะ อันนี้นะคะ เป็นโปสเตอร์ค่ะ โฆษณานะคะ Moonshot ในประเทศจีนค่ะ ก็นะคะ ตามบทความที่หาเจอนะคะ เขาก็บอกว่าตอนนี้นะคะ ไม่ใช่เพียงแค่เรานะคะ จะไปบุกแค่ไทย อินโด มาเล หรือว่าญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้ค่ะ จะไปที่จีนด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ซึ่งก็เป็น เอ่อ เครื่องสำอางนะคะ เมคอัพแบรนด์ของเกาหลีค่ะ ก็มีน้องลิซ่านะคะ เป็นหัวหอกนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ ก็เลยนะคะ มีการเอาไปบุกตลาดจีนค่ะ แหมก็ปลาบปลื้มนะคะ แทนน้องเนาะ ก็เป็น เขาบอกว่าเป็น endorser นะคะ ซึ่งมีความหมายมากๆนะคะ ในตลาดนะคะ ของทางจีนค่ะเนี่ยค่ะ ก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะคะ น้องก็เลยมาโพสต์นะคะ เอ่อ ต้องบอกว่าก็ไปช่วยน้องนะคะ ขายของกันนิดนึงนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปกดไลค์นะคะ และอาจจะคอมเมนต์ได้นะ เอ่อ ว่าเราซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปแล้วหรือยังนะคะ ใครได้ทดลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ล่าสุดค่ะ เธอก็มาโพสต์ลงใน Instagram ค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ การโพสต์แบบนี้เนี่ย น้องได้ตังค์นะคะ รับทรัพย์นะคะ ก็นะ ก็ยินดีนะคะ กับ ซี อี โอ นะคะ มาในมาด ซี อี โอ นะคะ ขายของนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่มีผลงานอย่างอื่นนะคะ งานเพลงเนี่ยต้องรอนะคะ ปีละครั้งค่ะ แต่ว่างานขายของนะคะ มาตลอดอยู่เรื่อยๆค่ะ ก็รับทรัพย์ไปเลยนะคะ สำหรับ ลิซ่า แบล็คพิงค์ ค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า